สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า พามาชมบรรยากาศริมซี ยามเข้าแลงฟ้ามืดฝนสิตกพี่น้องจ้า เฮ็ดหยังน้ออ้ายนั่นน่ะ งมหยังน้อหาปลาหาหยังน้อ ดูบรรยากาศท้องฟ้าพี่น้องจ้า มืดครึ้มพุ่นพี่น้อง
บ่ยังสักตัว
ท้องฟ้า ส่วนทางล่างกะ ใต้ฟ้ากะทำมาหากินพี่น้องจ้า มา ตกสะดุ้งจ้ะ ใต้ฟ้าเขาก็ทำมาหากิน ฝนฟ้ามืดครึ้ม ทางใต้ก็ลมแห้งพี่น้องจ้าเบิ่งคลื่นน้ำ ดูคลื่นน้ำดูคลื่นน้ำ บรรยากาศริมฝั่งซียามมื้อแลงพี่น้องจ้า มาหาปลา แต่บ่รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องจ้า มายกยอ ยกยอ ยกสะดุ้งจ้า ฟ้าเปิดให้ลูกหลาน หาปลามันหมานก่อนเด้อ บรรยากาศดีๆพี่น้องจ้า สวยไหมสวยไหม บรรยากาศริมชี ธรรมชาติล้วนๆเลยจ้าพี่น้องจ้า ฟ้ามืดนกกะบินหาที่หลับที่นอนพี่น้องจ้า ไหนล่ะไปไหนไปถึงไหนแล้วนกจ๋า นกบินไปแล้วหมานบ่นอหมานสองโตหมานสองโตจ้าพี่น้อง สองตัว เก็บที่ละหน่อย เพราะว่าน้ำลงจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำลงน้ำลง เก็บที่ละโตสองโต พอได้กิน แล้วก็กลับทันตัวเนาะ เพราะว่าบรรยากาศฟ้ามืดฝนมา ชมบรรยากาศ เรื่อยๆพี่น้อง ยกอีกแล้วหมานบ่นอ ว้าวแห้ว ไม่มีเลยน้ำมันแล่นเลยเด้พี่น้องเห็นบ่ ลมพัด ธรรมดาน้ำสิสวนขึ้นมาทางหนึ่งอีก แต่ตอนนี้น้ำสวนลง
ลงไปส่งเดชเบ็ดไปเกี่ยวตีนนะ
คนหาปลาหากินคือกันพี่น้องจ๋า
ตาไม่ค่อยดีเลย ตาเป็นไรอ่ะ ทายผัวของยาย
เงียบกริบ
เงียบเลยจ้ะลมแรงลมแรง
มีแต่ปลากระจก จะไปไหน จะไปไหน
อยู่
แหมหลุด
อ่าไอ้
จากทางโน้นเดี๋ยวมาพุ่งออกทางนี้
เรียกไอ้แป้นแก้ว ปลาคาบของอ่ะ เรียกไอ้แป้นแก้ว
ลงมาตรงนี้แล้ว มันผิดทางลมมันตีไปเนี่ย
แพ้ไม่แล้ว น้ำเปล่า แค่20,000ไม่ไป อยู่แพ้มาได้ล่ะ